โอ้ว้าว เออ อืม เหมือนปั่นปั่นกลางเลนให้เขารู้ไปเลยว่าเราเหมือนแบบ take space เหมือนรถคันหนึงไปเลยใช่ไหม
ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าแบบบางทีคือ
<laughs>
เราว่าบางทีมันก็ อยู่ความเร็วเราอะ
อืมเข้าใจ
ถ้าเราปั่นไปนิ่งๆแล้วมันทำความเร็วไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ขึ้นฟุตบาทอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืมครับ
แต่ว่าพอมันเป็นจักรยานเราว่า หลังจากกลับมาจากเรียนตอนที่เจอเรียน เพราะเขาทำงานอยู่ที่เฟรก
อ๋อครับ ครับ
แล้วจากคลองสานไปจากเจริญนครไปเฟรกไม่มีรถเมล์
อืมก็เลยจักรยานเอาใช่ไหมพี่
แค่นั้นเลย
อ๋อเป็นที่มาที่ไปของจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ลุยเลยฮะ
ถือว่าแม่
<laughs>
รถบรรทุกรถอะไรเงี้ย
ต้องพี่เลนต้องพี่เลนแบบคนกรุงเทพหน่อยๆใช่ไหม <laughs> แม่เขาก็จะติดแยกตรงนี้ยาวนานแล้ว
ใช่ใช่
เราก็ต้องสู้เขาเออ
กำลังมากำลังมา
เออ เอ้ลุยเลย โอเค โอ้ว้าว อ๋อเนี่ย จากถนนใหญ่ทามุดแล้ว <laughs> ลุยต่อเลยครับ โอเค โอ้เนินหน่อยนะตรงนี้ <laughs> โอเคยังไม่ยากไป รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไร ถึงจะได้เป็นแฟนของเธอ
น่าจะเป็นทัวร์คือ
อ๋อจริงๆคอนโดผมเคยไอ อพาร์ตเมนต์ผมเคยอยู่แบบหลังไอคอนเลยพี่
อ่า
แต่ว่าผมก็สวิชระหว่างขึ้นเรือหรือไม่ก็ขึ้นสะพานพุทธนะครับผมแต่ว่าก็สะดวกมากชอบตอนนั้นเลยติดใจปั่นจักรยานเลย
โอวอเตอร์
โอ้นี่ไงมีคนปั่นจักรยาน เรือมันจะจอดฝั่ง วิถีคลองสานที่แท้ทรูแล้ว เรือเลยครับ โอ้ว้าว
俺妈，不是在那儿坐，在那里坐。啊。
เอ๊ะอ๋อ
ไม่เป็นไร
โอ้ครับขอบคุณมากเลยพี่จริงผมกำลังจะแบบยื่นให้วันนี้เลย โอ้พี่โอสาวมา เป็นนานๆนานๆครั้งจะได้เห็นมุมมองการปั่นของพี่ โอเค จำได้ว่ารถตัวนี้จะขับเบียดแล้วก็เร็วนิดนึงใช่ไหมฮะ
คือเราว่ามันขี่ยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า
อืม
เขาไปปล่อยไฟสูงตลอด
อืมฮะ จากนี้ไปถึงบ้านพี่อีกไกลไหมครับประมาณกี่โล อ๋อว้าว โอ้โอเค โอ้ยตายอิจฉาจัง convenient สัมผัสได้ถึงความ convenient มากๆครับบ้านอยู่ตรงนี้